สวัสดีครับ เพื่อนๆ ที่รักและชื่นชอบกับตัวเลขทุกๆท่านนะฮะคลิปนี้เป็นคลิป ก็ มี สมาชิกหลายท่านนะฮะที่ขอสูตร เด่นบนเด่นล่างก็คือสูตรดับ 10 บนกับดับหน่วยบนได้เด่น5ตัวมานะฮะก็ ผมก็ไต่ตองอยู่หลายวันเหมือนกัน คือไม่มีเวลาเมื่อวานก็ลงบ่อ ไม่ได้ไปจับปลาหาปลานะจับหอย เอาไปปล่อย <laughs> หอยเชอรี่เต็มบ่อไปหมดก็เลยต้องลงไป ก็อยากจะบอกบุญนะฮะ อยากจะบอกบุญ กับพี่น้องเพื่อนๆนะฮะที่ชอบทำบุญนะฮะเป็นบุญใหญ่ ถ้ามีเวลาว่างเราก็ไปทำกันได้นะฮะที่ ผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้ไปมาเอาหลวงปู่สุข เป็นไม้แกะสลักฮะ ไม้แกะสลักแล้วท่านระเบิดหมายถึงว่า ท่านเกิด ชำรุดขึ้นมาก็เลยมาซ่อมที่ ร้าน ที่ซ่อมรถแต่ว่าเขาเป็นช่างก็เลยซ่อมแล้วก็เป็นพวกกันด้วยก็เป็นลูกศิษย์ลูกหากัน ก็เลยชวนไปทำบุญผมก็ไปก็ อย่าลืมนะฮะดูให้จบนะฮะดูให้จบจะได้ ไปทำบุญได้
วัดป่าแดนนาบุญนะฮะ
นี่วัดป่าแดนนาบุญนะฮะ ตำบลลานสักอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี นี่นะฮะ นี่พระธาตุ
นะ นี่ก็ พระบรม สารีริกธาตุของ พระพุทธเจ้าตรงส่วนอกนะฮะ ส่วนอกด้านขวา ของพระพุทธเจ้า นี่ว่าคณะ ที่นำหลวงปู่สุข มา อัญเชิญมาจากที่ซ่อมร้านซ่อม เข้ามาประดิษฐานที่ วัดนี้นะฮะเดี๋ยว ใครเห็นคลิปนี้ก็ นี่ขึ้นกระไดมาประมาณ ไม่รู้ หลายสิบขั้นหรือเป็นร้อยกว่าขั้นก็ไม่รู้
พักก่อนเถอะพักให้หายเหนื่อยก่อน
นี่นะฮะ เป็นส่วนอกของพระพุทธเจ้า นะฮะ เยอะนะเยอะจนถึงยอด ก็นับว่าเยอะโขอยู่เหมือนกัน ก็ใครเห็น คลิปนี้ก็ ร่วมอนุโมทนาสาธุได้นะฮะ เฝ้าพระพุทธเจ้า ด้วยกัน เดี๋ยวขาลงเดี๋ยวจะถ่ายแต่ละชั้นให้ดู ตอนนี้ก็จะลงกระไดแล้วนะฮะลงไปชั้น นับจากข้างบนลงไปชั้นที่สอง อันนี้นับจากข้างบนลงมานะฮะเป็นชั้นที่สอง นะฮะเป็นชั้นที่สองนะ นี่ก็ มองเห็นเขานะมองเห็นเขาแล้วก็ทุ่งนา นี่นะสูงนะสูงมากๆชั้นที่ นับจากลงข้างบนลงมาเป็นชั้นที่สองนะนี่นะ แถวละ13ขั้นนะฮะสองแถวก็26 26 นี่ก็อีก13อีก26นะฮะอีก26กำลังเดินลงอยู่ นี่ก็คือลงมาเป็นชั้นที่3นะฮะ ก็ มี เป็นชั้นแรกแหละชั้นแรก ที่เราเริ่มต้นขึ้นนะฮะทั้งหมด9ชั้น อันนี้ก็ชั้นที่10หรือชั้นหนึ่งนะชั้นแรก ที่จะขึ้นไปทั้งหมด9ชั้นนะฮะไป เฝ้า พระบรมสารีริกธาตุนะอันนี้ก็หลวงพ่อสุข ที่เรา อัญเชิญมาจากร้านเพื่อนนะร้านเพื่อนที่ นี่นะ สูงมากๆนะฮะพระมหาเจดีย์นี้ พระธาตุเจดีย์ศรีสุวรรณภูมิ พอคลิปนี้ก็
ครับ วัด ที่เห็นไปนะฮะในคลิปยังขาด เขาเรียกอะไรอ่ะ หินอ่อนนะที่จะปูรอบ พระมหาธาตุเจดีย์ศรีสุวรรณภูมิ นะฮะใคร อยากจะทำบุญก็เรียนเชิญท่านผู้ใจบุญทั้งหลายนะฮะ มีเวลาว่างเราไปทำบุญใหญ่กัน ทำบุญกับ มหาเจดีย์นะมหาธาตุนั้นได้บุญใหญ่นะฮะ พบหน้า เราจะเป็นคนที่ว่า ยศถาบรรดาศักดิ์ เราจะสูงกว่าเขา นะฮะ เราจะได้มีสูงกว่าเขาทั้ง อะไรล่ะ ทั้งสี่ประการ เราก็จะมี ทำบุญไป100ก็จะได้กลับมานะตามคำความเชื่อถือนะกลับมาหลายล้านนะทำกับพระพุทธเจ้า โดยตรงนะทำกับพระพุทธเจ้าก็คือ พระบรมสารีริกธาตุนะฮะเป็นส่วนอกด้านขวา กระดูกส่วนอกด้านขวานะฮะ ผมก็ไปทอดพระป่าทั้งทอดพระป่าแล้วก็ ถวายโพเงินโพทอง ไปแล้วแต่ว่า ถ้ามีโอกาส นะฮะ ผมก็จะไปอีกไปเรื่อยๆผมมีโอกาสทำบุญได้2วัดแล้วนะฮะก็คือวัดพงอากาศก็นั่นก็พระบรมสารีริกธาตุตั้งแต่สร้างเจดีย์ใหม่ๆแล้ววันนั้นไปยกฉัตร แล้วก็ได้ นำพระธาตุขึ้นไป ชักธงนะใช่ชักเชือกขึ้นไป บรรจุไว้ที่วัดพงอากาศ ที่ใกล้ๆกับ วัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยฉะเชิงเทราที่บางน้ำเปรี้ยวก็เมื่อหลายปีมาแล้วฮะนี่ พอดีผ่าน ก็ไปทำบุญมาหลายครั้งแล้วก็ได้ยกฉัตรแล้วก็ฉัตร9ชั้นนะที่วัดพงอากาศ นี่ก็คือฮานอยในวันนี้นะฮะฮานอยในวันนี้ไปหาข้าวกับข้าวกัน นะฮะ ไปหาข้าวกับข้าวกันเมื่อวานก็ผมก็ได้ มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆช่วยค่าเน็ตผมมา หลายท่านนะฮะหลายท่าน ก็ ขอขอบคุณมากนะฮะที่ส่งเงินมาช่วยค่าเน็ต วันนี้นะฮะ ฮานอยเฉพาะกิจกาชาดพิเศษเด่นวิ่งลูด1กับ6ก็มี1810 1712 61 69 60และ67ปกติและ VIP เด่นวิ่งลูด2กับ5 21ก็มี21 27 23 20 52 59 54และ51นะฮะ54และ51ก็ ใครที่อยากจะเข้าไปในไลน์ผมนะฮะ QR code ผมลงไปให้แล้วหลายครั้งนะฮะหลายครั้ง ก็ไปย้อนดูสัก 3-4 คลิปนะฮะจะมี QR code อยู่ ท่านเข้าไปท่านอย่าโลภนะฮะอย่าโลภเป็นเด็ดขาดเพราะการโลภนั้นทำให้เราเสียได้ ได้แล้วสมควรเลิก เลขที่ผมให้ตัวแรก นะฮะตัวเดียวนั้น ผมให้ปกติ ไม่ใช่ <laughs> ให้เฉพาะกิจกาชาด หรือพิเศษนะฮะแต่ถ้าไม่มาท่านก็ปล่อยวางไปเลยหาตัวใหม่ที่ผมลงให้นะฮะหาตัวใหม่ที่ผมลงให้ นะตัวใหม่ก็มีนี่แหละ1625พูดถึงนะฮะ อาจจะเป็นตัวอื่นในวันอื่นๆนะฮะ หรือไม่งั้นก็โทรมาหาผมว่าอาจารย์ ถามผมได้ อาจารย์ตัวต่อไปอะไรเมื่อวานผมก็บอก ตัวต่อไปก็คือ6ก็บอก ลูกศิษย์ที่อยู่สวีเดนไปฮะก็ได้ลูกได้เจาะเมื่อวานได้เจาะ36ได้เจาะ36ก็ได้ตังไป นะฮะแต่ว่าก็ ไอฮานอยเฉพาะกิจนั้นพลาดนะฮะไปออก ไอพิเศษซะแต่ว่าก็ได้นิดหน่อยมั้ง สำหรับ อันนี้ก็แค่นี้นะฮะเอาไปหาข้าวกับข้าวกัน นี่ก็คือแม่สูตรของดับ สูตรดับหลักหน่วยบนนะฮะแต่ไอ้เลขดับอย่าไปเอานะฮะอย่าไปเอามันเป็นสูตรเฉยๆ เพื่อจะทำ หาเลขเด่นเท่านั้นนะได้เด่น5ตัว ก็แม่สูตรก็มีดังนี้นะฮะ นั่นท่านแคปไว้เลยนะฮะท่านแคปไว้เลย เดี๋ยวขยายอีกนิดก็แล้วกัน นี่นะฮะงวดนี้ดับ4ก็ได้เด่น4 7 0 1 2นะฮะ4บวก3เท่ากับ7 7บวก3เท่ากับ0แล้วก็บวก1ก็เป็น1บวกอีก1ก็เป็น2นี่คือสูตรดับหลักหน่วยบนนะฮะดับหลักหน่วยบน <laughs> ทีนี้ก็มาดับหลัก10บนนะฮะ ดับหลัก10บนได้เด่น5ตัว ก็งวดนี้ได้2 9 3 4 5ก็เอาดับหลัก หน่วยเนี่ยไปไว้หลัก10 <laughs> เอาดับ10มาไว้หลักหน่วยนะฮะไอ้เลข2กับเลข4เนี่ยสลับกันเฉยๆงวดที่แล้วเข้าชน3นะฮะแต่ว่า2ตัวไม่เข้า งวดก่อนนั้นเข้าทั้งบนทั้งล่างเข้า3ตัวด้วย ก็ บวกกันแล้วนะฮะบวกกันแล้ว ได้เด่น ได้ดับ2แล้วก็เด่น2นะบวก7คงที่2บวก7ก็เป็น9บวกอีก4คงที่9บวก4ก็เป็น3แล้วก็บวก1บวก1นะฮะ3 4 5ก็เอาไปประกบคู่กัน มันชนวันไหนแล้วก็ได้หน่อย งวดนี้ชน2ชน2ชน4นะชนแค่2กับ4มั้ง ครับท่านเข้าไปชนดูเอาแล้วกันแล้วก็ไปจับคู่แบบย้อนหลังไปดูได้นะจับคู่ ทั้งบนทั้งล่าง สูตรนี้24จะเข้าประมาณ20นะฮะถึง22นะฮะไม่ต่ำจากนั้น ก็เอาไปใช้กันสำหรับท่านที่ขอมานะฮะท่านที่ขอมา นี่นะฮะ 7887นั่นเข้าตรงๆนะ ก็คลิปนี้ เอาแค่นี้นะฮะคลิปนี้ โปรดดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเดี๋ยวจะกลับไปทำงานนะก่ออิฐ แล้วก็ทำทับหลังหน่อย เมื่อวานก็ลงบ่อก่ออิฐเสร็จก็ลงบ่อไปเอาหอยขึ้นเนี่ยเอาไปปล่อย สู่ธรรมชาติคลิปนี้โชคดีและสวัสดีครับ